สารคดีสว่างที่กลางใจชุด วันอาสาฬหบูชา โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอน มรรคมีองค์แปด
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พระพุทธองค์ทรงเทศให้เห็นถึงโทษของวิธีการปฏิบัติแบบกามสุขาริกานุโยคและอัตตกิลมถานุโยคว่าเป็นวิธีที่ไม่เกิดประโยชน์ ปฏิบัติแล้วไม่สามารถนำตนหลุดพ้นไปจากวัฏสงสาร ทรงแจกแจงอย่างละเอียด เพราะทรงมีประสบการณ์ด้วยพระองค์เองมาแล้วก่อนเสด็จออกบวช ทรงได้รับการปรนเปรอด้วยกามสุขที่เลิศยิ่งกว่ามนุษย์อื่นใดจะเคยได้รับ แต่พระองค์ก็ไม่ทรงหลุดพ้น ครั้นพระองค์เสด็จออกบวช ทรงทรมานพระวรกายด้วยวิธีการต่างๆอย่างหนัก ยากที่มนุษย์ทั่วไปจะทนได้ แต่พระองค์ก็ไม่ทรงหลุดพ้นจากภัยวัฏสงสารเช่นเดียวกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเทศมัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง เป็นทางของพระอริยเจ้า ผู้สละตนจากการครองเรือนไปบวชเพื่อแสวงหาความสงบ ความรู้ยิ่ง ความรู้ดีพร้อม เพื่อดับตัณหาให้หมดสิ้น หนทางสายกลางนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าประกอบด้วยองค์แปดประการคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ หมายถึงความเห็นที่ถูกต้อง เชื่อในบุญบาปว่ามีจริง สอง สัมมาสังกัปปะ หมายถึงความดำริชอบ คือคิดที่จะออกจากกามความพยาบาท สาม สัมมาวาจา หมายถึงวาจาชอบ วาจาที่ถูกต้อง ประกอบด้วยความจริงที่เกิดประโยชน์ไม่เกิดโทษต่อใคร สี่ สัมมากัมมันตะ หมายถึงการกระทำในทางที่ชอบที่ถูกที่ควร เช่น ไม่แต่งกายล่อแหลมให้เกิดความยั่วยุทางเพศ ห้า สัมมาอาชีวะ หมายถึงความเลี้ยงชีวิตชอบ ทำอาชีพที่ถูกต้องทั้งกฎหมายและศีลธรรม หก สัมมาวายามะ หมายถึงความเพียรชอบ หรือภาคเพียรในสิ่งที่เป็นคุณ เพียรขจัดข้อบกพร่อง ความไม่ดีออกจากตน เจ็ด สัมมาสติ หมายถึงความระลึกชอบ หรือระลึกถึงแต่สิ่งที่เป็นคุณอันประเสริฐ แปด สัมมาสมาธิ หมายถึงความตั้งจิตมั่นอยู่ภายในตัวที่ศูนย์กลางกาย ไม่เพ่งจิตออกไปนอกตัว สวัสดีครับ